คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เรามารับชมย้อนหลังนะคะ งวดที่แล้วงวดวันจันทร์ที่ สิบแปด นะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดวันจันทร์ที่ สิบแปด เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บนล่างไปกลับนะคะ เด่น ห้า หนึ่ง วิ่ง เก้า นะคะ เลขตารางก็มี หนึ่ง มี เก้า มี ห้า มี สี่ นะคะ ผลนะคะ สี่ แปด ห้า หนึ่ง หก เก้า นะคะ หนึ่ง หก เก้า บน ห้า หนึ่ง ล่างนะคะ ตัวเลขพี่หลิวก็เข้านะคะ เข้าตัวฟันตัวเน้นนะคะ เข้าตัวเน้นนะคะ เข้าตัวเน้น ห้า หนึ่ง นะคะ เพื่อนๆจะนะคะ โอ้ เข้าหมดเลย ตัวเด่นนะคะ ห้ากับหนึ่งมาด้วยกันด้วยนะคะ เก้าก็มานะคะ คือแถบนี้นะคะ ปังหมดเลยนะคะ นะคะ แล้วก็เลขสามตัว หนึ่งหกเก้า นะคะ เลข อ่า เลขสามตัวบน หนึ่งหกเก้า พี่หลิวให้ ห้าเก้าหนึ่ง เกือบเข้าโต๊ดนะคะ เกือบเข้าโต๊ดนะคะ เกือบแตกสามตัวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปังแล้วนะคะ พี่น้องจะเราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้า สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านที่อยู่เมืองไทยและต่างประเทศนะคะ และพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะคะ ทักทายเด้อสบายดีนะคะ พี่หลิวก็มีแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันพุธที่ ยี่สิบ เดือนเมษายน เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บนล่างไปกลับนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ งวดที่แล้วเราก็งวดวันจันทร์ที่ สิบแปด นะคะ ก็ปังแล้วนะคะ เข้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ตรงๆนะคะ ห้าหนึ่ง ตรงๆ งวดนี้พี่หลิวก็มีแนวทางมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ก็มีเด่นนะคะ เด่นสุดๆก็คือ เก้าแปดศูนย์ นะคะ หก อย่างนี้นะคะ นะคะ พี่หลิวก็นำมาเพื่อเผื่อ เอฟ ซี จะจับนะคะถ้าไม่ชอบให้พี่หลิวจับให้ก็จับได้นะคะตัวเลขเด่นอยู่ในนี้นะคะ พี่น้องจ๋านะคะเราไปรับชมนะคะ จับคู่นะคะมีตัวไหนมั่งนะคะ นี่เลขเด่นนะคะ เด่นก็มีเก้ามีแปดมี ศูนย์นะคะ เราไปรับชมจับคู่ก่อนเลยนะคะ จับคู่ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด เก้านะคะ แล้วก็เก้าศูนย์นะคะ เน้น ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า ท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้ง กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ลงให้ทุกงวดนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋าจับคู่ต่อไปนะคะ ก็จะมี แปดสองนะคะสองเก้านะคะ แปดหกนะคะเก้าสามนะคะ แล้วก็มีแปดแปดถ้าเบิ้ลมาก็จะอาจมาแปดแปด นะคะหรือจะมาเก้าเก้านะคะมาแปดแปดนะคะ เสร็จแล้วก็ นะคะมีแปดสอง นะคะ มีแปดสอง มีสองเก้ามีแปดหกมีเก้าสามเน้นที่สองเก้าแปดแปดนะ แปดสองนี่ก็ไม่แน่นะคะพี่น้องจ๋านะคะ เน้นไว้ก่อนนะคะกับแปดหกนะคะ นะคะ แล้วก็มีเลขสามตัวมาฝากนะคะ นะคะ เลขสามตัวมาฝากก็จะมีนะคะ ศูนย์แปดเก้าก็หนึ่งเก้าศูนย์นะคะ อ้าวตัวเดียวกันนี่เก้าศูนย์หนึ่งอืม จับยังไงเนี่ย นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณที่มารับชมนะคะพี่น้องจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ งวดที่แล้วก็ปังนะคะงวดต่อไปก็งวดนี้ก็ขอให้ปังอีกนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ